อันนี้นายผมแล่นวนมา ทุกคนมีแต่เขาไปขึ้นพุ้นเบิด
แสดงว่าเฮาบ่ได้เอาตามมิเตอร์
เอาตามมิเตอร์ครับ แต่ต้องให้วนให้ไปขึ้นเอง บ่แม่นผมแล่นวนมาเอา
เฮาขึ้นจากสนามบินเนาะ
ครับ แต่ต้อง คุณต้อง
แต่ว่าให้รถแท็กซี่วนมารับเอาอยู่หม่องลงสนามบิน
บ่แม่นครับ อันนั้นคิวเขาอยู่หั่น
อ๋อ ต้องย่างไปขึ้นอยู่คิว
แม่นครับ ที่ผมบอกง่าย อ๋อ มันเข้าใจบ่เด่น
แล้วก็เราสิเสียเวลาวนมา
เออ
ถ้าวนมารับนี่เฮาต้องเสียเพิ่ม
แม่นครับ
อ๋อ ถ้าวนมารับ
จำไว้บัดนี้เทื่อหน้าเดี๋ยวต้องไปซุกไปขึ้นพุ้น
โอเคครับ ผมก็ฮ้องแต่เข้าใจนะครับ
เออ ได้แล้วสิว่าอัดคลิป อัดคลิปเอาแต่ทำนี่ยังจะเอาเรื่องกันบ่เนี่ย
บ่ครับ บ่ได้เอาเรื่องหรอกครับ
เอาเรื่องก็อัดคลิปนี่
แต่ว่าผมอยากฮู้ครับ
บ่แม่น ถ้าถามผมดีๆ ผมก็บอก
ผมฮ้องแต่ฮู้นะ
ตาต้องบอก
ต้องเอาเรื่องถ้าแบบนี้
เพราะว่าผู้โดยสารลาวนั่งรถเข็นนะครับ
คนรถเข็นก็
แต่ว่าให้แท็กซี่อยู่คิววนมารับเอา แต่ว่าเฮาต้องเสียเพิ่มนะครับ
ต้องเสียเพิ่มครับ
โอเคครับ สำหรับผู้โดยสารนะครับ ท่านใดที่อยากขึ้นแท็กซี่นะครับ
เออ
ต้องไปขึ้นอยู่จุดนะครับ
แม่น
บ่ซั้นแท็กซี่เขาจะเรียกเก็บเพิ่มนะครับผม โอเคนะครับ
มันก็บ่ได้มี
นี่นะครับ ทะเบียน 1 มค 6586 โอเคนะครับ
เลี้ยวอยู่เด้อ
โอเคครับ
ขวามือเป็นซอยน้อย
ผมเต็มใจจ่ายให้ครับ แต่ว่าสำหรับผู้ที่บ่รู้อะนะครับ
เออ
เขาก็จะได้ฮู้ต่อไปนะครับว่า
ครับ
แท็กซี่เฮาต้องไปขึ้นอยู่จุด
ครับ
ถ้าเฮาให้เขาวนมารับ
เขาต้องคิดเพิ่ม
เขาสิคิดเพิ่ม โอเคครับ เข้าใจตามกันเนาะจ้ะเนาะ สำหรับลูกชายหล่าก็ฝากไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ